Birkin นะครับเอ่อหนังจระเข้นะครับเป็น Pegasus นะครับแล้วก็ไซส์ สี่สิบ ซึ่งหายากนะครับ เพราะว่าจะทำให้อ่าตัวจระเข้ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะหายากใบนี้ก็จะ love สุดนะครับ ส่วนใบนี้ก็จะเป็น hack เป็นเอ่อทรงโอตากัวโอตาโอตาเนี่ยแปลว่าสูงก็เป็นกระเป๋าทรงสูงนะครับ สีก็เป็นสีบูแกนวิเลียนะครับ ซึ่งเป็นสีที่หายากมาก เพราะว่าสีสดเนี่ย ถ้าใบเล็กเนี่ยจะหาง่าย แต่ถ้าเผื่อใบใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำเพราะฉะนั้นก็จะมีเคที่โฮที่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 เห็นที่ถือเนี่ยคือเคที่โฮกับมีมีแล้วก็มีไม่เกินห้าใบอะครับใบนี้นะครับก็ love อยู่เหมือนกันใบนี้นะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็น Chanel ของรันเวย์ปกติแล้วเนี่ย Chanel Classic เนี่ยจะเป็นเอ่อลักษณะของไซส์เล็ก แต่นี้จะทำเป็นรันเวย์ของผู้ชาย ซึ่งมีสายเป็น messenger bag ได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือน Chanel Classic เลยนะครับ ซึ่งง่ายมากใส่ iPhone ใส่ iPad แล้วก็ไปนั่งรถไปประชุมได้เลยนะครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็น hack เหมือนกันฮะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ายิมนะครับ เป็นหนัง Epsom ก็เอ่อเป็นหนัง Epsom เนี่ยก็จะอยู่ทรง สังเกตว่าหนัง Epsom นี่จะอยู่ทรงนะครับ ก็จะเอ่อตั้งแล้วก็อยู่เลย โดยที่เราไม่ต้องดันทรงนะครับ ส่วนใบอื่นก็จะเป็น Louboutin อันนี้ Louboutin นะครับ ก็ก็เหมือนกันครับใส่ iPad นะครับ แล้วก็จะมีน้ำเพื่อความเก๋นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับรองเท้าที่เป็นลายเสือเหมือนกัน ก็จะก็แล้วก็แต่งตัวเรียบๆก็จะไปได้ละนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนชอบออกกำลังกายครับ เป็นเบาะโยคะกุชชี่นะครับ ก็เอ่อมีความเก๋ก็คือว่าเป็นของกุชชี่ <laughs> ก็นอกนั้นก็เอ่อก็ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นอกนั้นก็เป็นกระเป๋าเล่นๆอย่างเงี้ยฮะ เอ็ม ซี เอ็ม ก็ไปยิมเหมือนกัน
อืม
นะครับ เป็นคนชอบออกกำลังกาย ก็
นี่นี่ทั้งหมดที่มีหรือยังคะ
ยังครับผมก็จะมีอีกอีกที่บ้านอีกครับ แต่ว่าไม่ได้เตรียมมาครับ
อืมอีกกี่สักกี่ใบคะ
สักประมาณประมาณทั้งหมดมีประมาณ ยี่สิบใบอะครับ
อืมตระกูล
ตระกูล Birkin ทั้งหมดอะครับ
อืมใบที่แพงที่สุดนี่ใบไหนคะ
ครับผม เอ่อน่าจะเป็นใบนี้นะครับ ใบนี้น่าจะตอนนี้สองล้านแล้วฮะแต่ซื้อมานานแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
ครับผม
แล้วกระเป๋านี่เราลงทุนสะสมหรือว่า
เป็นการลงทุนมากกว่าครับ เพราะว่าได้ใช้ด้วยได้เอ่อเอ่อได้เงินคืนด้วย
อืม
ซึ่งค่อนข้างคุ้ม ไม่เหมือนเงินฝากในบัญชีก็จะไม่คุ้ม เพราะว่ามีแต่ตัวเลขไม่มีใครรู้
อ๋อ
<laughs> ครับผม
แล้วกระเป๋านี่เป็นการเวียนกันในกลุ่มของคนที่ชอบที่รัก
เอ่
คือซื้อต่อขายกันยังไงอะคะ
อ กระเป๋าเหรอครับ ก็เขาก็จะรู้ๆกันนะครับว่าว่าว่ารุ่นนี้สีนี้ ปีนี้ผลิตสีนี้นะครับอ่าไซส์นี้อย่างตอนนี้ถ้าผู้หญิงก็ต้องยี่ห้าสามสิบ
อืม
นะครับไซส์ยี่ห้าไซส์สามสิบของ Birkin นะครับ
อืม
แล้วก็หนังธรรมดาก็จะก็จะค่อนข้างราคาสูงละตอนนี้ยิ่งหนังจระเข้ก็ยิ่งไปก็ใหญ่ไปใหญ่เลยฮะ
อืม อืมแล้วมีใครมาซื้อต่อขายขายขายให้บ้างไหมคะ
ก็ถ้ามีคนสนใจก็ขายครับ
อ๋อ
<laughs> ครับผมแล้วก็ซื้อใบใหม่เหมือนเดิม ซื้อมาขายไป
อืม ค่ะ
ชอบครับสนุกดี
อ๋อแล้วเห็นบอกขายพี่เอสุภชัยด้วย
<laughs> อ๋อเป็นเอ่อพี่เอจะรับจากจากเพื่อนผมอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือเพื่อนผมจะเป็นคนกลาง ครับผมอืม
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ